ซีรีส์สองพันยี่สิบห้าเราเป็นยังไงบ้างแล้วเวิร์กช็อปยังนู่นนี่นั่นยัง
Yes เธออยากได้อย่างไร เธออยากจะได้คำตอบแบบใดล่ะ
เอาแล้วแต่เธอ
Process process นะ
เอา
เรียก
ปัจจุบัน
ความจริงไหมล่ะ
เอาความจริงหรือเปล่า
ไม่ใกล้ ยังไม่เริ่มเลยเลยครับผม
ไม่ไม่ใกล้ใช่ครับผมใช่พอดีว่าอ่าก็ก็ได้มีเข้าไปคุยเรื่อง character แหละกับกับทางพี่ผู้กำกับแต่ว่าคือด้วยความที่ช่วงเนี้ยผมมีเรียนอ่าก็จะเรียนค่อนข้างหนักแล้วก็มีสอบอีกเยอะเลยก็เลยแบบอาจจะรอนิดนึงแต่รับรองว่ามาแบบเบียวแล้วทุกคนมีความสุขแน่นอนครับ
ครับ ครับผม ครับผม ก็ยังไม่ถึงไทม์ไลน์ของตัวซีรีส์ครับผม
ครับผม
แล้วก็ตัวบทก็ยังไม่ได้เสร็จ
ใช่ครับใช่
ครับผมก็ก็ต้องรอกันอีกอึดใจหนึ่งระดับหนึ่งไม่ไม่ใช่อึดใจหนึ่งระดับหนึ่ง
ใจหนึ่ง ระดับหนึ่ง ครับผมใช่
ครับผมก็เดี๋ยวถึงรอบมันถึงไทม์ไลน์มันก็เดี๋ยวจะเริ่ม production ครับผม แต่ว่าตอนนี้เอ่อเดี๋ยวฝากไว้กับเอ่อพวกเพื่อนๆ
ครับผม
พี่ๆใน จี เอ็ม เอ็ม ก่อนละกัน
ใช่ครับใช่
กับผลงานต่างๆที่เขากำลังถ่ายทำกันอยู่และที่ on กันอยู่ณตอนนี้ครับผม
ครับผม ครับผมใช่
แต่คิดว่าน่าจะเปิดกล้องภายในปีนี้แหละ
อ๋อปีนี้ครับผมปีนี้ครับ
ก็ปีนี้ครับปีนี้ครับผมใช่ครับคือทุกอย่างก็จะอยู่ภายในปีนี้แหละแต่ว่าก็อาจจะรอกันหน่อยใช่ครับอาจจะไม่ได้เร็วๆนี้ครับผม
ครับผม
ถ้าอย่างนี้เราสองคนเองก็ต้องมีแบบมี up skill ความพร้อมเราอะของเรื่องนี้
โอ้ย
ยังไม่แน่ใจครับคือคือด้วยความที่ว่าบทยังไม่เสร็จ
ยังไม่แน่ใจเลย ครับผมใช่
ยัง ใช้คำว่าบทเพิ่งเริ่มแล้วกัน
ใช่บทเพิ่งเริ่มคือถึงแม้ว่าตัวละครมันจะมีความที่เบียวคล้ายผมเนี่ยแต่ว่าคือจริงๆแล้วมันก็ต้องใช้แบบเขาเรียกว่าทำการบ้านเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันก็จะมี
อืม
character ที่แตกต่างกันอยู่ครับผมใช่
ครับผม แต่ว่าโดยผลสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมารอบทกันอีกทีเนาะว่าแบบตัวละครจะมีการทำอะไรบ้างทำนู่นนี่นั่นบ้างก็
ใช่ครับใช่ ครับ ครับ
ค่อยมาเวิร์กช็อปกันเอา แล้วค่อยมา develop ตัวละครของเราครับผม
ก็เอาง่ายๆว่ายังไงก็คือได้ได้ดูปีนี้เนาะ
ครับ ได้ดูแน่นอน
ครับผมก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นอ่าใช้คำนี้แล้วกันหวังว่าจะ
หวังว่าจะได้เป็น แบบนั้นเพราะผมก็อยากเบียวแล้ว
ก็คือตั้งตารอกันได้เลย
เป็นอย่างนั้น
ตั้งตารอได้เลยรอเจอฉันนะ
อ่า ถ้า ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่าถ้าไม่ delay ถ้าไม่อะไร
ครับผมใช่ครับ ครับผมใช่ครับ
คาดหวังแล้วนะ
แต่ก็ no guarantee ครับผม
ครับ ครับ
ไม่มีอะไรการันตีได้ครับ เดี๋ยวทุกคนก็มาเปิดคลิปสัมภาษณ์นี้แล้วก็เอ้าไหนบอกว่าปีนี้ไง
ใช่
ผมไม่รู้
ไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่ชี้แหละแต่แน่นอนว่ารอกันอีกอึดใจหนึ่งแล้วกันใช่
ผมไม่รู้ ไม่รู้ ครับผม
อืม
มี save เลยนะตอบ save ตัวเองสุดๆเลยนะ
save
บอกแล้วว่าไม่มีการันตีอะไรทั้งสิ้นไม่รู้
ทางนี้
อย่านะอย่ามาให้เราต้องหลุด spoil นะขอนะ
อย่าอย่ามาย้อนคำพูดไม่ดี
แต่ว่าปอนเองก็ฝึก up skill อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนี่
ผมใช่ไหมครับใช่ครับผมก็คือจริงๆก็ในทุกๆด้านแหละไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเต้นการร้องการแรปต่างๆนะเพราะว่าเราก็มีโปรเจกต์ Jasper ด้วยและที่สำคัญก็มีถ่ายเรื่อง Leap Day Series อยู่ก็ทุ่มสุดตัวเหมือนกันครับผมใช่
ค่ะโปรเจกต์ Jasper ค่ะตอนนี้ยอดวิวแบบปังเนาะ
ครับ โอ้ยเอา
ห้าล้านวิวแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ห้าจุดห้าล้าน
ครับผมจริงๆก็ก็ดีเกินคาดเพราะว่าคือตั้งแต่ก่อนที่จะปล่อยแล้วแหละคือก็คุยกับเพื่อนๆว่าแบบว่าเออเราก็ไม่ได้สนใจว่าแบบเหมือนกับกระแสจะเป็นยังไงอย่างน้อยเราก็ถือว่าได้ทำเต็มที่แล้วพอเห็นว่ากระแสตอบรับดีมากๆมีคนชอบแบบมีคนให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆเลยครับผม
เพราะว่ายอดยอดวิวปังแบบเนี้ยใกล้จะได้ฟังซิงเกิลสองบางอย่าง
โอ้โฮก็เอาเป็นว่าก็เอ่อเร็วๆนี้แล้วกันครับอยู่ในกระบวนการนะครับผมเร็วๆนี้ครับ
ก็คือแบบสามารถคาดหวังได้ว่าจะมีแบบเพลงที่สองต่อมา
ก็ต้องรอติดตามเอาแล้วกันนะครับผมใช่
พอพอจะ spoil ได้ไหมว่าแบบถ้ามันมีเพลงที่สองมันจะแตกต่างกับเพลงที่หนึ่งยังไงบ้าง
นอา <chuckles>
ไม่
ก็จริงๆแล้วก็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 ตามสไตล์ครับผมหล่อเท่เรียบเซ็กซี่ประมาณนั้นแหละครับ
ตาม character ของแต่ละ
ตาม character ของแต่ละคนเลยใช่
กับล่าสุดที่แบบบรรทัดทองแล้วก็คือแบบแตกแตนเต็มเอ็กเหมือนกัน
เขาบอกว่าแจสเปอร์ตะลุยบรรทัดทองแต่ว่าไปห้าคน
ครับ ครับผมใช่ ไปห้าคนใช่
member ลับ
เออ member ลับเหรอ
member ลับนี่มาด้วยครับใช่
ยังไงคะภูวิน member ลับหรือเปล่า
คือเปล่าครับคือพอดีวันนั้นผมไปสยามพอดีครับผมแล้วก็แก๊งนี้เขาก็นั่งตุ๊กๆกันไปก็เลยแบบ
ต้องรู้ไปก็เลยอ้าวอยู่พอดีนะโทรมาใช่โทรมาใช่
เอ่อพอไปเจอปุ๊บก็เลยเอออยู่พอดีก็เลยแบบ ได้คุยกันพอดีก็แบบเอ้ยก็แวะไปหานิดนึงแล้วก็เออก็ด้วยความที่เขานั่งตุ๊กๆกันไปก็ก็เลยกลับด้วยกันหมดเลยห้าคนแค่นั้นเองครับ
ใช่ครับใช่ ครับผมใช่
กับภาพที่ผ่านมาก็คือสาววายก็คือฮอประดับหนึ่งนะ
อ๋อฮอปเลยเหรอใช่เหรอชอบไหมล่ะ
เราติดเทรนด์ทวิตเตอร์
จัดฟันใกล้ฉันเลยนะติดเทรนด์ทวิต
อืม
<laughs> จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ย
แต่ว่าทั้งคู่ก็เป็นศิลปิน RISER ด้วยกันแล้ว
ครับผม
ครับผม
เออจะมีโอกาสได้เห็นแบบ
ใช่ครับ
collab ไหมแจสเปอร์ภูวินอะไรเงี้ย
ก็อาจจะมีครับอาจจะมีเอ่อไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีไหม
อาจจะมีครับผม แน่นอนว่าอาจจะมีแน่นอนไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีไหมแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีนะฮะ
ครับ
แฟนๆ
ก็ต้อง
ผมเป็น
จดเพิ่มเลยนะ
รอติดตามมาแล้วกัน
เป็นไปได้ครับแต่ว่าเอ่อก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็ต้องรอทาง RISER อีกทีครับ
แล้วถ้าในความคิดของพวกเรามันจะออกมาประมาณไหนอะถ้าแบบ
โอ้โฮ
ถ้าวันหนึ่งต้องมี
โอ้ยอันนี้คือเขาสายดนตรีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
อันนี้ยากเนาะอืม
ใช่เป็นสายดนตรีแบบเป็น feel แบบ artist อะแต่พวกเรามันเป็นสายแบบเต้นไงมันก็จะเป็นแบบต้อง collab แบบยังไงเดียเหมือนกับ live session อะไรเงี้ยเหรอ
เออน่าจะมีน่าจะมีอารมณ์อารมณ์
เออ live session แล้วคุณเล่นเปียโนอะไรประมาณนั้นเออใช่
live session เนี่ยแหละครับผมถ้าจะ collab กัน
แต่ก็ต้องรอให้แจสเปอร์มีเพลงช้าก่อนครับใช่
ครับ
หรือจะยืนเพลงช้า
เพลง performance ใช้คำนี้แล้วกันเพลงไลฟ์
performance ใช่ใช่เพลง performance ใช่ live session feel feel นั้นครับอะไรนะจ๊ะ
ไม่ไม่บอกว่าเป็นภูวินเอ็กซ์กับปอนแทนไง
โอ้ยเราก็ X กันบ่อยนะเนี่ยเนี่ยมีแค่ในวันนั้นร้อยฤดูหนาวเนี่ยโธ่
อืม ครับผม
แฟนๆก็เฝ้ารอแหละแต่ว่าอาจจะมีในในซีรีส์
เอารอใช่ไหม
O S T ในซีรีส์
ก็อาจจะมีครับอาจจะมีก็ก็คาดว่าน่าจะมีแหละอา
โหอาจจะมีครับอาจจะมี คาดว่าน่าจะมีใช่ครับ
ล่าสุดปอน
จ้ะว่าไง
ตัวพีเอน้ำหอมอย่างเป็นทางการเป็นยังไงบ้างปอน
อ๋อครับ ครับผมก็ตอนนี้ก็อ่าวิ่งแมลงครับผมก็เพิ่งได้รับตำแหน่งนะครับผมเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Brand Ambassador ของ Versace Fragrances Southeast Asia นะครับผมก็ดีใจมากๆเลยแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้ที่ได้รับตำแหน่งเพราะว่าก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์และทาง Versace นะครับผมที่เลือกผมให้เป็นแบบ brand am แล้วก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่ทั้งในทุกๆโหมดแหละทั้งไม่ว่าจะเป็นของทั้ง Tommy เอยหรือว่า Versace เอยก็จะทำให้เต็มที่ในทุกๆด้านครับผม
ก็คือก็คือมันก็คือเข้าบุคลิกกับบุคลิกของเรา
ก็เราติด glam เราเป็นคุณทีอะเราก็ต้องคล้ายๆกันอยู่แล้วนะ
นะ อยากล่าสุดขอถามเกี่ยวกับแบบวันเกิดที่ภูวินไปเซอร์ไพรส์
ครับผมอ่ายังไงฮะคุณคุณคุณอยากเล่าเองหรือคุณอยากให้ผมเล่าครับ
ถามเรื่องอะไรอะ
เรื่องวันเกิด
ที่เซอร์ไพรส์วันเกิดมันเป็นยัง
เขาบอกว่าเห็นภูวิน
ก็ก็ไม่
ไง
บุกไปเซอร์ไพรส์วันเกิดสุราษฎร์
เห็นมีอะไรเลยนี่ก็แค่เซอร์ไพรส์วันเกิด
อ่าอ่าก็
มันมีมันมี
ทำไมครับ
คือจริงๆแล้วพวกเราไม่ใช่สายแบบเขาเรียกว่าอะไรอะประกาศให้ใครเขารู้เยอะหรอกแต่คือตอนนั้นอ่ะผมไม่รู้หรอกว่าจะมาแต่ทีเนี้ยคือผมก็วันนั้นผมก็อยู่กับพวกเพื่อนๆแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับว่ามันมีการโป๊ะบางอย่างเกิดขึ้นตอนนั้นก็คือผมก็แค่คิดในใจว่าทำไมเพื่อนๆผมมันแบบมันแปลกๆวะมันแบบมันเหมือนกับมันรับโทรศัพท์แล้วมันคุยอะไรแปลกๆผมคิดในใจ
เออ
ต้องต้องมีอะไรแน่นอนเลยอ่ะผมก็ผมลึกแล้วผมก็รู้แหละผมก็แกล้งๆเป็นแบบอ๋อเหรอเหรอเหรออืมสักพักสักพักหนึ่งก็โทรมามึงมึงจะกลับบ้านกี่โมงวะนั่นแหละครับประมาณนั้นใช่ก็เป็นจังหวะพอดี
ไม่คือคือตอนแรกมันจะไปเซอร์ไพรส์แต่ว่ามันดันเกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดคือว่าอยู่ๆเขาจะไปพัทยา
อ่า
เลยนะตอนนั้นโดยที่ตอนแรกเราคาดแล้วว่าเขาน่าจะกลับบ้าน
ครับ อืม
ดังนั้นถ้าเขาไปพัทยาเนี่ยเขาไม่กลับบ้าน
แผนก็ต้องเปลี่ยนเลย
แผนก็เลยต้องเปลี่ยนใช่ครับผมก็เลยแบบโทรไปเลยแล้วบอกว่าอืมมึงกูยอมแพ้แล้วเออมึงกลับบ้านมาเถอะกูถึงแล้วเออ
ครับ
ก็คือไม่ไม่เนียนแต่แต่จริงๆก็เนียนใช่ไหม
ไม่ คือเนียนครับถ้าเขากลับบ้านตามแผนปกติก็คือเนียน
ก็คือเนียนแต่จริงๆแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ผมจะกลับพอดีตอนนั้นเหมือนกัน
อ่า
ซึ่งมันประจวบเหมาะเขาก็บอกว่าเออเนี่ยโอ้โหลุงนี้ไม่น่าบอกเลยเวลาแม่งตรงกันเป๊ะเลยอะไรแบบนั้นนะเออครับ
เออใช่ใช่
แล้วเป็นไงเราเซอร์ไพรส์ไหม
ก็เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์
เราแต่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาจะมาแต่หวัง
เซอร์ไพรส์ก็ครับผมใช่ก็จริงก็ก็
รู้แบบครึ่งชั่วโมงก่อนก็อาจจะใช้คำว่ารู้ก่อนไหมก็
ใช่ครับผมใช่ ครับผม
ก็นิดนึง
ก็ก็รู้ก่อนแต่จริงๆก็ดีใจครับประทับใจเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ใกล้ๆอ่ะบ้านผมก็อยู่ไกลมากก็ยังอุตส่าห์ขับรถมาก็ thank you man thanks
ครับ
นะจ๊ะ
แล้วสำหรับของขวัญวันเกิดปีนี้แบบแอบเฉลยได้ไหมว่ามันคืออะไร
คือก็จริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นสำหรับผมอ่ะคือเขาก็ถามหมดแหล้วว่าเออวันเกิดอยากได้อะไรแต่คือด้วยตัวผมเองอ่ะผมเป็นคนไม่ค่อยอยากได้อะไรเท่าไหร่คือเอาง่ายๆคือในที่ผ่านมาในห้าปีที่อยู่ด้วยกันเนี่ยคือเราต่างคนก็ต่างทำงานกันหนักมากเนาะเราก็รู้สึกว่าคือเราทำงานแน่นอนว่าอยู่ตรงเนี้ยเออผลตอบรับหรือแบบอะไรที่มันได้มามันเยอะแหละเราก็รู้สึกว่าคุณค่าแบบทางจิตใจแบบสำคัญที่สุดเราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องซื้ออะไรหรอกแค่เลี้ยงข้าวแล้วก็แบบอยู่ด้วยกันแค่นี้ก็พอแล้วครับผมใช่
ครับ ครับ
เห็น member Jasper เขาก็มีกิจกรรมวาเลนไทน์ร่วมกับ partner
อ่าฮะ ครับ
เออแฟนๆเขาก็เลยแบบเฮ้ยรอว่าทำไมมีอยู่คนเดียวที่ไม่มีแบบ
เพราะพวกเราพวกเราเป็นของ
กิจกรรมร่วมกัน
rare
อืม
คือผมเห็นแหละก็พวกเพื่อนๆเขาก็ลงกันอ่ะแล้วก็มีไอจุงอ่ะไอจุงมันส่งมาว่าแบบมึงมึงดูสิทำไมมันมันเป็นเป็นรูปที่ผมนั่งอยู่หน้าร้านไอติมแล้วก็เป็นเหมือนผมนั่งเหงาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็แบบบอกว่าเอ้าก็ของ rare ทำไมอ่ะ
อืม
ของแบบนี้ก็ไม่ได้มีบ่อย
สำหรับวันนี้ยังคาดหวังกันไหม
อืม
สิบห้ากุมภาพันธ์เป็นวันวาเลนไทน์ได้
อืมคาดหวังทำไมครับแปลก
ๆคือจริงๆแล้วเราแค่รู้สึกว่าเราสองคนนะอ่ะถ้าเกิดแบบจะจะนิดๆหน่อยๆก็ก็มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันบ่อยใช่แต่เราแค่รู้สึกว่าบางทีเราลืมจะลงโซเชียลคือเหมือนกับเราสองคนไม่ได้มานั่งโฟกัสว่าเออจะต้องมาแบบต้องมาลงโซเชียลนะต้องมาอะไรอย่างนี้นะเราก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอะครับ
สุดท้ายค่ะฝากผลงาน
ๆครับผมก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับผมเอ่องานวันนี้ครับกับวัสลีนะครับผมแล้วก็ขอฝากซีรีส์ของเราสองคนนะครับเรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์นะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเอ่อไม่น่าจะเร็วๆนี้แต่ว่าอึดใจรอกันนิดนึงนะครับฝากกันด้วยครับ
ครับผมใช่ฝากกันด้วยครับใช่ฝากโปรเจกต์ Jasper ด้วยครับ
เย่ อินเสิร์ต ถ่ายถ่าย
เจอหน่อยค่ะได้